ถั่งเช่าคอดี้ไทย ถั่งเช่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
กลับเข้ามาช่วงสุดท้ายครับอาจารย์สมชัยครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยในระหว่างที่เขายังนัวนัวเนียเนียกันอยู่ทั้งน้ำเงินก็คือภูมิใจไทยแดงก็คือเพื่อไทยส้มคือประชาชนเนี่ยแต่ละพรรคเขาจะวางแผนไปเลือกตั้งยังไงคุณอนุทินนี่เมื่อสักครู่นี้มีข่าวออกมานะถึงขนาดพูดกับผู้สื่อข่าวเลยนะที่ใครไปลือว่าอนุทินเนวินอยู่เบื้องหลังแก๊งสแกมเมอร์นู่นนี่ไอ้สังกะบวยไอ้พวกสังกะบวย <laughs> ดูเหมือนเครียดนะจะวางแผนยังไงดี
คือในแง่ของคุณอนุทินเองเนี่ย มวยรูปมวยตอนนี้เนี่ยใช้คำว่าอาจจะมีอะไรมารบกวนบ้างมีโดนยับบ้างอะไรบ้างแต่ว่าโดยรูปมวยยังเป็นต่ออยู่นะครับก็คือหมายความว่าเราจะสังเกตนะครับว่าหนึ่งคือกระแสไหลเข้าเนี่ยยังเข้าอย่างต่อเนื่องตลอดเวลา
อืม
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น ดังนั้นก็แปลว่ายิ่งลากยาวไปเท่าไหร่ก็แล้วแต่ในช่วง 3-4 เดือนนี้ก็จะมีใครต่อใครที่จะหอบหิ้วตัวเองหอบหิ้วมุ้งตัวเองต่างๆเข้ามาเพื่อมาสังกัดพรรคภูมิใจไทย และตัวเลขในการประเมินของการเป็นสสที่จะได้สสหลังจากเลือกตั้งเนี่ยมันจะขยับไปเรื่อยๆ
ฮะ
ขยับสูงขึ้นไปเรื่อยๆ
ครับ
จากเดิมบอกว่าสัก100 ตอนนี้120แล้วตอนนี้อาจจะไปถึง150อะไรอย่างนี้เป็นต้น
ครับ
นะครับ <coughs> ก็ยังคิดว่า รักษาตัวอย่าเพิ่งให้บาดเจ็บนะครับอะไรต่างๆที่ยกคัดเอาออกได้หรือทำให้เกิดผลงานที่เป็นที่เข้าตาประชาชนได้อาจจัดการกับสแกมเมอร์จริงจังไปเลยซึ่งความจริงทำนะครับถ้าใครติดตามข่าวเนี่ยมีการยึดทรัพย์นะมีการถอนสัญชาติไทย
อืม อ่า
นะนี่ก็ทำแต่ว่าอาจจะข่าวในการประชาสัมพันธ์อาจจะดูน้อยเกินไป
ฮะ
มันต้องทันทีแล้วก็ต้องทำให้เห็นจริงจังออกมา
อ่า
อันนั้นก็จะโกยคะแนนได้ โดยหลักๆเนี่ยผมคิดว่าภูมิใจไทยยังอยู่ในสถานการณ์ที่ยังเป็นต่ออยู่
ได้เปรียบ
ยังได้เปรียบอยู่ ในแง่ของพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าใครแล้วก็จะเป็นหัวหน้าพรรค
เดี๋ยว พรรคภูมิใจไทยยังเป็นต่อขออีกคำถามหนึ่งนะ
ครับ
แต่อยู่ไม่ถึง31มกราคม69แน่นอนไหม
ถ้าจะไม่ถึงก็อาจจะก่อนไม่กี่วันแล้วครับไม่ได้เป็นอะไรที่ประเภทว่าจะต้องมารีบยุบโดยเร็วอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ประเภทว่า12 ธันวาเขายื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจเสร็จแล้วก็จะกลัวลนลานขนาดว่ายุบสภาหนีอะไรประมาณนี้นะ
มันยุบไม่ได้สิถ้ายื่น
ยุบไม่ได้ ถ้ายื่นแล้วยุบไม่ได้
ถูกแต่ถ้ามีข่าวแล้วจะยุบหนีไหม
นะฮะแต่ถ้า มีข่าว อย่างนั้นเป็นต้นถ้าว่าเขาไม่ถึงขนาดนั้น
อ่า อ่า
ไม่ใช่ว่าพอมีข่าวแล้วก็ยุบหนี
ฮะ
ไม่เกิดแล้วครับ
ครับ
นะผมเชื่อว่าอยู่ใกล้ๆหรืออาจจะเป็นไปตามกำหนดนะครับ
หลังปีใหม่ไปก่อน
อย่างแน่นอน
เขาอาจจะขอดูคะแนนนิยมพรรคการเมืองที่ทำทุกๆไตรมาสก่อน
ครับ
ว่าขึ้นหรือลง
<laughs> คือยิ่งอยู่ยาวเขายิ่งได้กำไรกันแล้วกันเพราะว่ายิ่งอยู่ยาวคนก็ยิ่งไหลเข้า
ฮะ ครับ
นะขณะนี้นะกระแสไหลเข้ามีเยอะ
อ่า
ดังนั้นก็ไม่ต้องไปรีบแล้วครับ
ฮะ
ดึงให้เต็มที่ไป
วันนี้เพิ่งจะเอาคุณสุชาติชมกลิ่นกับคุณธนากรไปใส่เสื้อเลย
ใช่ไหม นะอีก2คนใช่ไหมแล้วบอกว่าจะพารวมไทยสร้างชาติมาอีกเป็น10อย่างนี้เป็นต้นใช่ไหม
ฮะ ฮะ
นะยังไม่รู้อีกเท่าไหร่นะ
ฮะ
ตอนนี้ถ้าเพื่อไทยเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับอย่างเดียวครับตอนนี้ใครเป็นหัวหน้าพรรคใครเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีโจทย์ใหญ่ที่สุด
ผมเสนอให้อีกชื่อหนึ่งเอาไหมพงกวินไม่ได้พานทองแท้นี่พานทองแท้นี่ไม่ใช่ผมเชียร์คนเดียวนะ มีหลายคนเชียร์แบบสุดใจขาดดิ้นนะผมเสนอให้อีกชื่อหนึ่งเอาไหมวราวุฒิศิลปะอาชาได้ไหมอ่ะ
คือถ้าเป็นคุณท็อปจะมานะฮะ โดยประสบการณ์ทางการเมืองก็นานพอสมควรแล้วนะครับคือเป็นนักการเมืองมานานพอสมควร เคยดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีหลายกระทรวงแล้วนะครับ การสื่อสาร พูดให้เข้าตาประชาชนก็เริ่มมากขึ้นในช่วงหลังๆ
ฮะ
การสื่อสารภาษาอังกฤษทำได้ดีเป็นนักเรียนนอกใช่ไหมครับแต่ว่า เขาจะยุบพรรคเขาเหรอ
เขาบอกแล้วว่าไม่คือที่ผมถามเนี่ย
เขาจะยุบพรรคเขาเพื่อมารวมเพื่อไทยหรือสมมุตินะถ้าเพื่อไทยต้องการวราวุธเนี่ยผมแนะนำให้คุณวราวุธอยู่เฉยๆและให้เพื่อไทยยุบพรรคตัวเองมาอยู่กับพรรคชาติไทยพัฒนา
อาจารย์ให้พรรค141ยุบไปรวมกับพรรค10ได้ยังไงฮะ
ก็พรรค141ยังไม่มีคนเป็นหัวหน้าพรรคยังต้องไปขอคนจากพรรค10เสียงมาเป็นหัวหน้าพรรคแล้วแปลว่าอะไรล่ะแปลว่าคุณก็ไม่เหลืออะไรแล้วเหมือนกันใช่ไหมนะอย่าเพิ่งไปพูดเรื่องคุณวราวุธเลยเราตัดเก็บไว้ก่อนเพราะนั้นขณะนี้เนี่ยก็คือว่าต้องดูครับว่า1วันที่31ถ้าประชุมกันจะเลือกใครเป็นหัวหน้าพรรค นะฮะอันนี้ก็จะเป็นเปราะที่1ละ
ฮะ
ว่าถูกตาถูกใจประชาชนนะฮะมีแรงดึงดูดหรือเปรียบเทียบกับหัวหน้าพรรคอื่นๆแล้วเนี่ยสู้เขาได้อย่างนี้เป็นต้นหรือไม่ถ้าหากว่าเปรียบเทียบแล้วดูไม่ได้นะก็คือด้อยลงไปอย่างหนึ่ง
จตุรนต์ฉายแสงกับ จุลพันธ์อมรวิวัฒน์พอจะเข้าตามั้งไหมเห็นมีคนโยนสองชื่อนี้มา
ก็เป็นนักการเมืองเก่าแก่ นะครับ คุณจตุรนต์ก็ถือว่าเป็นนักต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยมาโดยตลอด นะครับคุณจุลพันธ์ก็เป็นทายาทนักการเมืองนะอภิปรายในสภาแสดงบทบาทในสภาต่างๆก็ใช้ได้นะครับ แต่สองท่านนี้ถ้ามาเนี่ยต้องแสดงให้เห็นว่ามาจริงๆนะ มาเป็นหัวหน้าพรรคจริงๆนะไม่ได้มาเป็นเพียงแค่ขั้นฉากไม่ได้มาเป็นแบบหมอชลน่านนะ
ลูกน้องคุณชินวัตรอีกไอ้ลูกน้องตระกูลชินวัตรอีกอะไรอย่างนี้
นะ ไม่ใช่ประเภทว่าพอคุณแพทองธารขึ้นเวทีปั๊บหมอชลน่านก็น้อมแล้วน้อมอีกอะไรประเภทนี้นะ
อาจารย์นี่ยังจำภาพนั้นได้อีกเหรอ
ฮะตอนนั้นผมก็นึกว่าสื่อมวลชนเนี่ยหาเรื่องนะไปประเภทว่าแคปภาพเฉพาะตรงนั้นตรงน้อมตัวลงไปก้มประมาณแบบนั้นใช่ไหมฮะแต่พอไปดูคลิปทั้งหมดแล้วเนี่ยเอ๊ะพี่แกนอบน้อมจริงๆต้องเป็นตัว
คือถ้าสองคนนี้มา คุณต้องโชว์ให้ได้ว่า
ตัวเองต้องเป็นประเภทว่าเอาละผมเป็นผู้นำพรรค เป็นผู้นำตัวจริงนะไม่อยู่ภายใต้อานัตของใคร นะแล้วก็ คำว่าหัวหน้าครอบครัวนั้นก็อาจจะต้องถอยๆไปสักนิดนึงให้ผมแสดงบทบาทอย่างเต็มที่อย่างเงี้ยก็จะสามารถสร้างความรู้สึกในทางที่ดีต่อประชาชนได้แต่ถ้ามาแล้วเนี่ยยังเป็นแบบเดียวกับหมอชลน่านนะมาชั่วคราวนะหรือคุณจตุรนต์เองก็เคยมาชั่วคราวนะช่วงหนึ่งก็มารักษาการเป็นหัวหน้าพรรคชั่วคราวใช่ไหมฮะก็ไม่ได้ทำอะไรมากมายนักมันก็จะเป็นเหมือนกับว่าไม่สามารถ สลัดภาพของตระกูลชินวัตรออกมาได้นะครับ ก็ต้องดูนะฮะอย่างที่หนึ่งใครเป็นหัวหน้าพรรค ดูอย่างที่สองครับว่าหลังจากนี้เนี่ยจะมีการทาบทามใครมาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี3คน ซึ่ง3คนดังกล่าวเนี่ย ผมก็แนะนำนะครับว่ามันจะต้องสะท้อนคนหลากหลายประเภทในสังคมและให้ได้ใจจากคนหลากหลายประเภทคือเหมือนกับว่า1คนอาจจะได้ใจวัยรุ่น1คนอาจจะได้ใจคนทำงานอีกคนอาจจะได้ใจคนซึ่งมีสูงอายุหน่อยอย่างนี้เป็นต้นนะครับมันก็อาจจะเป็นหนทางที่ทำให้พรรคเพื่อไทยเองเนี่ย หลุดออกจากภาพที่เป็นอยู่ปัจจุบันนะครับ คือต้องเอาภาพของตระกูลออกไปให้ได้ต้องเอาเรื่องของคลิปเสียงเนี่ยออกไปให้ได้เพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยถ้าคุณยังเอาตระกูลชินวัตรยังอยู่เนี่ยเรื่องของคลิปเสียงเรื่องของความสัมพันธ์กับเขมรเรื่องของฮุนเซนต่างๆก็ยังขึ้นมาตลอดเวลา ถึงจะชนะเลือกตั้งได้ในระดับหนึ่ง
ชนะเลือกตั้งได้ในระดับหนึ่งเลยเหรอ
ได้ในระดับหนึ่ง นะฮะไม่ใช่ว่าชนะแบบที่หนึ่งนะ
บริษัทคอดี้ไบโอเทคจำกัด ได้ทำวิจัยร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เรื่องกรรมวิธีการเพาะเลี้ยงเห็ดถั่งเช่าทิเบต
เป็นถังหมักปฏิกรณ์ชีวภาพแนวนอน
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดจากถั่งเช่า ตราคอดี้ไทย
ให้ปริมาณสารสกัดคอร์ดิซิปิน 0.65 มิลลิกรัมต่อแคปซูล
ได้ในระดับหนึ่ง
คืออาจจะได้เก้าอี้มากกว่าที่คาดเอาไว้ได้
ครับ เพราะตอนนี้คนก็ไปประเมินอยู่ที่ตัวเลข ระหว่าง50ถึง100ละ
ฮะ
ใช่ไหม
ฮะ
คือต่ำ100อ่ะนะแต่ว่าจะเป็นเท่าไหร่อ่ะจะใกล้100หรือใกล้50ไม่มีใครรู้
ครับคือที่คุยเนี่ยคุณผู้ชมอย่างที่บอกนะครับเวลามันเหลือไม่เยอะแล้วนะนี่คือสิ้นเดือนตุลาแล้วเหลือพฤศจิกาอีก1เดือนพอเข้าธันวาวันหยุดเพียบเลยนะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมันจะผ่านไปเร็วมาก ผมสงสัยอยู่เรื่องหนึ่ง พรรคเพื่อไทยเนี่ยที่อาจารย์บอกว่าต้องสลัดภาพออกให้ได้เนี่ย ผมให้อาจารย์ลองวิเคราะห์ดูจริงๆว่าที่ต้องเอาคุณสุริยะมาเดินหน้าพรรคให้เห็นแบบเนี้ย นี่คือการจำใจยอมเซ้งพรรคให้คุณสุริยะหรือผ่านการคิดรอบคอบมาจากคุณ ชินวัตรทั้งหมดแล้วว่าต้องให้คุณสุริยะตามบท เซ้งเลยหรือว่าตามบท
คือมันเป็นข้อจำกัดหลายอย่างที่เกิดขึ้นในปัจจุบันตั้งแต่หนึ่งคุณทักษิณยังอยู่ในคุกใช่ไหมครับยังสั่งการต่างๆไม่สะดวกนักเอาพูดง่ายๆนะไม่สามารถสื่อสารออกมาได้โดยง่าย อย่างที่สองคือตัวคุณแพทองธารเองเนี่ยก็ถูกตัดสิทธิ์การเป็นรัฐมนตรีนะฮะไม่สามารถดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีหรือนายกรัฐมนตรีได้ตลอดชีวิตนะครับแล้วก็ดีไม่ดีเรื่องของปปช.ที่จะต่อเนื่องต่อไปเนี่ยจะตัดสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งตลอดชีวิตก็คือไม่สามารถแม้กระทั่งเป็นสมาชิกพรรคได้
อืม อืม
นะครับไม่สามารถรับตำแหน่งทางการเมืองต่างๆได้
อืม
มันก็เป็นสิ่งที่ต้องประเมินนะครับว่าในสถานการณ์แบบนี้เนี่ย การที่จะให้พรรคเพื่อไทยยังมีโอกาสชนะเลือกตั้งได้เนี่ยต้องทำอย่างไร ผมไม่แน่ใจนะครับว่าณจุดนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่ประเภทว่าตรงกับที่หลายคนวิเคราะห์ว่ากำลังจะเซ้งพรรคหรือไม่กำลังจะวางมือจากทางการเมืองเป็นการชั่วคราวหรือไม่
อืม
นะครับ ซึ่ง การวางมือดังกล่าวเนี่ยมันก็ต้องมีหลักประกันนะครับคือหมายความว่าไม่ใช่ประเภทว่าให้ไปเฉยๆนะครับแต่จะต้องทำให้ตัวเองปลอดภัยด้วยนั่นก็คือจะต้องเรียกว่าลงหลังเสือแล้วไม่โดนเสือกัด
อืม
นะครับก็คงจะต้องหาคนที่ไว้วางใจได้สูงสุดนะมาทำหน้าที่เป็นหัวหน้าพรรคหรือมาคุมพรรคต่อไป
ฮะ เลยมาออกที่สุริยะ
ไอ้บอกที่สุริยะซึ่งเป็นคนเก่าแก่นานมากอาจจะรู้ใจมากที่สุดแล้วก็อาจจะมีความพร้อมทางด้านการเงินมากที่สุดที่จะทำพรรคการเมืองต่อไป
ฮะ คำถามสุดท้ายสั้นๆน้ำเงินก็ดูเหมือนว่าจะดีแต่ก็มีปัญหาแดงนี่ยังตั้งหลักไม่เจอส้มนี่เปล่งปลั่งเลยสิอาจารย์โหเลือกตั้งนี่เปล่งปลั่งไหม
ส้มจะต้องมีแผน A และแผน B
<laughs> ทำไมอ่ะ
นะฮะอันนี้เรียนตามตรงครับว่าคุณอย่ามีแผน A แผนเดียวนะครับคุณอย่ามองโลกสดใสอย่างเดียวคุณจะมองว่าขณะนี้โพลของคุณชนะอย่างเดียวแน่นอนนะ มันจะมีสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นกับคนซึ่งเป็นสสของพรรคหรือเป็นผู้นำพรรคอะไรอีกได้หลายๆอย่างเพราะฉะนั้นแผน A มีแผน B ต้องมีอยากรู้แผน B เป็นไงค่อยติดตามเราในข่าวต่อไป
แต่แถมแผน A ตอนนี้ดันผู้หญิงอย่างไอซ์รัชนกออกหน้าทุกงานเลยนะแผน A เขาตอนนี้
ครับ
เป็นไปได้ไหมแผนนี้
คือก็เป็นการสร้าง ความรู้สึกในทางที่ว่าพรรคนี้เนี่ยมีการทำงานแต่ในขณะเดียวกันนะครับ ต้องระวังกระแสตีกลับเหมือนกันเพราะบางครั้งเนี่ย
ฮะ
การที่เราไปกดดันในบางเรื่องนะในคนที่เขาทำงานเพื่อส่วนรวมในบางเรื่องไปตั้งข้อสังเกตต่างๆมากมายท้ายที่สุดแล้วเนี่ยอาจจะมีกระแสตีกลับได้ก็พึงระมัดระวังด้วย
นะครับเพราะว่าจุดอ่อนของรัชนกก็ไม่ใช่ไม่มีนะเต็มเพียบไปหมดเช่นกันหมายถึงผมเห็นเขาว่ากันนะ ทั้งหมดนี้แหละครับก็คือทิศทางของการเมืองแล้วบอกว่าพลิกเร็วจริงๆนะแต่สุดท้ายเขมรเอฟเฟกต์ยังคงมีส่วนทั้งตอนนี้และตอนเลือกตั้งแน่นอนใช่ไหม
คือเรื่องไม่จบโดยง่ายนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งตราบใดก็ตามที่เรื่องของเขตแดนต่างๆเรื่องของการที่คนของเขมรมาอยู่ในประเทศไทยแล้วผลักดันต้องผลักดันออกไปเรื่องของการที่จะแบ่งเส้นให้ชัดเจนว่าพื้นที่ใดเป็นของเราเป็นของเขาเนี่ย เป็นเรื่องซึ่งยังคุยได้ไม่จบโดยง่ายก็จะเป็นเรื่องที่คาใจต่อไปเรื่อยๆแล้วก็เป็นเรื่องที่จะพิสูจน์ฝีมือของรัฐบาลของคุณอนุทิน นะว่าจะทำแล้วเนี่ยเข้าตาประชาชนหรือไม่ครับ
เพราะฉะนั้นรับประกันได้ครับตอนหาเสียงปีเลือกตั้ง69เนี่ยนะเขมรนี่แหละจะเป็นตัวชี้เป็นชี้ตายชี้ถูกชี้ผิดชี้ชนะชี้แพ้กันเลยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากนะครับแล้วกลับมาพบกับเรื่องนี้ต้องเคลียร์ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลานี้ทาง Top News 77 แห่งนี้วันนี้ผมและอาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ